อันนี้เนื่องจากไปดูก็อดซิลล่ากับคองมานะครับ เราก็อยากจะมาแบบถล่มบ้านเมืองกันบ้างนะครับ <laughs> นี่ ก็อดซิลล่าบุกเลย อันนี้เป็นก็อดซิลล่าแบบ 2D นะครับทุกคน ตุบตุบตุบไปเขาให้ เกมนี้ไม่เอาอะไรครับ เน้นสะใจอย่างเดียวครับ ไปเลยตึกแรก นี่แน่ ตูม เลยคิก <laughs> ไปแล้วครับ 40 เราจะต้องฆ่าคนให้หมดตึกนี้นะครับทุกคน นี่ ทำลายตึกไปเลยครับ ให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยไปที่ 60% โห ชาวบ้านแบบหวาดกลัวมาก โดดบอมเขาให้ บอมเขาให้ ตึกแรกไปแล้ว นี่ก็อดซิลล่าไม่ได้มาช่วยบ้านเมืองนะครับ แต่ว่าจะมาทำลายบ้านเมือง โอ้โห คนวิ่งหนีกันใหญ่เตะเข้าให้ครับ โอ้เลยกระฉูด เกมนี้จะมีความรุนแรงนิดนึงนะครับ แต่ว่าจะเป็นภาพแบบ2มิตินะครับทุกคน ครับเราตอดข้างล่างนี้ก่อนครับ นี่ตอด ตึกข้างล่างแล้วให้มันถล่มกันแบบนี้ไปเลย โอ้โห ทำให้ฐานมันเอียงนะครับแล้วตึกมันก็จะถล่มลงมาเองแบบนี้นะครับ นี่ตูมมาให้ ไปแล้วครับ 34% ไปดูที่ตึกต่อไปนะครับเฮ้ยตำรวจ กัดตำรวจซะเลยสเลดเบอร์เกอร์ ต่อตึกตรงนี้นะครับ แล้วชาวบ้านก็ต้องหนีลงมาข้างล่างแบบนี้ปุ๊บถล่ม ตุ้ม โหจริงๆ <laughs> โอ้โห บ้านเมืองพินาศหมดครับ แล้วตรงนี้เป็นตึกที่ใหญ่มากๆนะครับ โอ้โหอันนี้มันน่าจะเป็น ใหญ่สุดของเมืองนี้เลยเปล่าครับ ปับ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  มีกล่องพัสดุออกมาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ากล่องพัสดุของใครนะครับ คือพวกตำรวจแบบพวกทหารอะไรอย่างงี้นะมันยังไม่รู้ตัวนะครับ โอ้โห มันอึดเหลือเกินครับตึกนี้ ตูมเรียบร้อย โอ้โห ไปแล้วครับตึกสีเขียว ยังเหลือซากนิดนึงนะครับ ต่อเข้าไปนิดนึง 60% แล้วนะครับ แผนของเราคือต้องทำลายบ้านเมืองให้ได้ 60% นะครับ ต่อ คนก็ร้องโวยวายโอ้ช่วยด้วยค่ะ ตูม ตายหมดครับ <laughs> ทำลายได้ตามเป้าหมายนะครับ เจอถึงตรงซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะต่อตึกข้างล่างนี้ให้มันเอียงลงมาทับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับทุกคน ดูครับ มา ปับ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  โอ้โห คนจะโดดลงมาทันไหม ตูม หายไปซีกหนึ่ง ตำรวจทหารยังไม่รู้ตัวนะครับ ว่าบ้านเมืองเนี่ยแหลกสลายไปหมดละ <laughs> หนีเร็ว โอ้ช่วยด้วย <laughs> ไม่ให้หนีหรอก ตูม ถล่มลงมา อุ้ย ตรงนี้มันเอียงนิดนึง โอ้โห ได้แล้วครับ ไปแล้วครับ mission นี้ผ่านด่านเรียบร้อยนะครับ และตอนนี้นะครับก็อดซิลล่าของเราเนี่ยได้มาบุกที่นิวเจอร์ซีย์เรียบร้อยแล้วนะครับโห คนก็คิดว่าเราเป็นกิ้งก่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไอ้พวกนักบวชจะหนีไปไหน โด่งเลยเตะโด่ง โอ้โหอันนี้มาเฮ้ย มีหน่วยสว่านมา โอ้โห ห้อยโหนกันมาแบบนี้เลยเหรออุ้ย ระเบิด หน่วยสว่านมาโจมตีนะครับ นี่คลิกเข้าไป รถจะหนีไปไหนจ้า ความเดือดเริ่มเพิ่มขึ้นอุ้ยใครยิงเรามาเนี่ย โห อุ้ย มี missile ด้วยเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวกินเพิ่มพลังกันครับ โห เดี๋ยวก่อนขอเติมพลังก่อน คือแบบนี้มันเริ่มแบบดูเดือดขึ้นแล้วนะครับเราจะต้องกินคนเพื่อเติมพลัง แม่ มันจะหนีไปไหนเนี่ย ใครมาต่อเราจากตรงนี้ โอ้โห missile ขอไต่ตึกไปก่อนครับ ชูด ชูดเตะไม่ทัน โดนจรวดโจมตีครับ โอ้ยก็อดซิลล่าของเราแย่แล้วครับ นี่ คลิกเข้าไป โอ้โหแก๊สระเบิด ลอยไปยันชั้นอวกาศเลยมั้งเนี่ย ไอ้ตัวนี้กินเรา นี่ของงับหน่อยละ โอ้โห missile missile โอ้ missile มันรุนแรงมากขอไต่ขึ้นไปข้างบนก่อนครับ นี่คำราม เราใช้ท่าคำรามให้ตึกมันระเบิดนะครับทุกคน โอ้โหมันรุนแรงมาก กระโดดหนีก่อน นี่จวงเอาให้ระเบิดไหมยังไม่ระเบิดอีกเหรอ โอ้โหมันโหดมากไอ้เครื่องบินลำนี้ โอ้ยรถชน กี่นักบวชกันครับ โอ้โหวิ่งหลบก่อน เดือดจัดเดือดจัดนี่กระโดดต่อยซะเลย อุ้ยหลบไฟกันครับ คนก็ไม่ยอมหนีนะครับ แต่ว่าเราได้พลังชาร์จขึ้นมาแล้วนะ นี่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  ไปไหนไปไหน จ้วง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  เตะเตะจ้วงเตะ ปล่อยพลังขึ้นตูม เรายังยิงลำแสงไม่ได้เหรอ ได้ <laughs> แต่ปล่อยพลังขึ้น ว้าโดดหลบกันครับ ก็อดซิลล่าเราท่าจะแย่นะครับ มาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวขึ้นไปบนนี้ก่อนครับ กระโดดเตะคลิก ต่อย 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 <laughs> เรียบร้อยระเบิดตูม ยังไม่พังอีกเหรอ ยังไม่พังอีกเหรอ โหพังยากเหลือเกินไอตัวนี้ และชาวเมืองก็ปืนมาระเบิดเราด้วยนะครับ นี่ปล่อยคลื่น พังไหม เง ไปไหน โดดขึ้นมาสูงๆครับ แน่จริงก็ตามมาดิ โอ้โหไอคอปเตอร์ตัวนี้ ต่อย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  เฮ้ย โอ้ โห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  เลือดเราเลือดเรา มันคลั่งครับมันคลั่ง โอเคครับแล้วก็เมื่อกี้ก็จัดการไอ้เจ้าเฮลิคอปเตอร์คลั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วถ้าใครชอบก็อดซิลล่าแบบ 2D แบบนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับทุกคนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ขอไปกันครับเล่นแบบนัวๆเลยครับคลิปนี้